ลำตัวจุกจุกหรือเปล่าครับจุกจุกหรือเปล่าครับ ขยับทีเตะซ้ายหลุดครับแข้งขวาหมัดเนียซ้ายครับ หมัดขวาครับแม่เนี่ย
เป็นฝ่ายเปิดมุมแดงนะครับชุดดำ น้ำหวานในสาว
กรรมการเตือนครับน้ำหวานฝ่ายขยับเดินเตะขวาสกัดไว้โอ้ยดีครับแม่คือแรงของวิแต่ต้นอยู่แล้วครับแรงดีเหลือเกินครับเอาครับต่อยต่อยต่อยรัวมาเลยครับรัวมาเลยครับน้ำหวานยังไงเตะขาสกัดไว้ก่อนครับหวดแข้งขึ้นมาเหมือนกันหมัดขวาครับทำให้เกมมันเข้มข้นขึ้นครับ เรามาเชียร์10-9ทั้ง3เสียงครับ โดนตั้งแต่ปลายยกที่แล้วนะครับเอาครับเตะคืนครับ พยายามที
ดูอาวุธที่เขาเป้าในแต่ละจุดนี่จำนวนหมัดของวินเนียค่อนข้าง
หายใจไม่ค่อยสะดวกแล้วครับโอ้โหน้ำหวานครับยังไงครับกาดเกิดตอนนี้นี่โอ้โหต้องกอดไว้ก่อนครับ วินเนียครับ
โอ้เมื่อสักครู่นี่หลังพิงเชือกแล้วครับเกือบไป
เอาครับโอ้โหลำตัวครับลำตัวจุกจุกหรือเปล่าครับจุกจุกหรือเปล่าครับโดนรังสืบแล้วครับเป็นวินเนียครับ10-9ทั้ง3เสียงครับยกที่2คะแนนอีก20-18ครับของน้ำหวานครับเอาครับศอกกลับครับแล้วครับเตะครับโอ้โหดูอาวุธ
โอ้จำนวนอาวุธที่เข้าเป้าจากไฟกีกนี่ต้อง
แล้วครับ เน้นครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
ดูมือไปที่มุมแดงนะครับ วินเนียเลโอ